เปิดกล้องเข้าสู่บรรยากาศเลยครับพี่น้องการจับฉลากครับผม ยี่สิบกว่าเซียนนี่แหละประมาณนี้ครับผม บ่หาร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  จะหารขนาดไหน กี่เซียนแล้วจะเซียนขนาดไหนครับพี่น้องครับผม กระโดดไปทิ่มตั้งหน่อยพี่น้องเลย
สายัน
สัญญาอยู่ไหน สัญญาไปว่าสายัน เมื่อสายันก็ตายไปแล้ว
ช่างหมดเลยนะครับเนี่ยช่างหมดเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับ ช่างเรียบร้อยครับผม
แบ่งนะ
ระวังโดนปล้นเด้อเต้ยเด้อ
เอาไปเลยครับไม่ใช่ตังค์ผม
นี่ตังผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉลากเอานั่นเลย หลวงพ่อโอ้ย
ฉลากฉลากฉลาก
ไปบ่อไหนกันรอทุกคนคนเดียวอีก
เนี่ย นี่ดูฉลากดิ
บ้านงอไก่
นี่ฉลากครับพี่น้องครับผมนี่
แผนที่
ฉลากหนึ่งแปดสิบหกเก้าเก้าสิบหกอ๋อ
มามาจับฉลากนะครับมาจับฉลาก
นี่ครับประมาณนี้นะครับผม
มาดูแผนที่จับฉลากครับ
ดูแผนที่จับฉลากครับพี่น้องครับดูแผนที่จับฉลากครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาเทาตาเทากัตตาดุน
ยี่สิบสามท่านนะครับพี่น้อง
ตาเทาล้มกัตตาดุนใช่ไหม
กลับมารวมตัวนะครับรวมตัวอยู่ ตกลงคนหารหารคนละเท่าไหร่ครับเจ้าง่าครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับผม มีเจ็ดภาษีไหมครับเจ็ดเปอร์เซ็นต์มีไหมครับ ไม่มีเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มสวัสดีครับหลวงพ่อโลกครับผม
ครับ
วันนี้วานฝั่งหรือวาน
จับฉลากนะครับจับจับฉลาก
กลางครับวันนี้
มัน
หนึ่งมุมนู่นแหละครับ
โอ้หลวงพ่อโลดแหมดูชุดของท่านครับพี่น้องครับผม
เรียกชื่อ
ทำไมหลวงพ่อโลดวันนี้ไม่ไม่อยู่วัดครับวันนี้
ไม่ไม่
แต่ที่เราจะว่าฝาก
ไม่เอาแล้ว
แถวแรกกับแถวสองแถวละแปดครับ
หลวงหลวงพ่อโลดทำไมไม่อยู่วัด
ไม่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 จะลาออกแล้ว
ตอบคำถามผมหน่อยหลวงพ่อโลดทำไมไม่อยู่วัด
เบอร์หนึ่งไล่มาจากนั่นแหละครับวนกลับมาแบบนี้
ฮะ
ทำไมถึงไม่อยู่วัดวันนี้
เผาวัดทิ้งแล้ว
เป็นเองครับจับเลยสามเบอร์
พอวัดทิ้งไปเด้แหม
เผาวัดทิ้งว่า
เดี๋ยว
ฉันเพียนตั้งแต่สามโมงเช้าเนาะ
ฝั่งนี้พวก
เจ็ดร้อยยี่สิบครับ
มาจับฉลากกันได้พี่น้องเอ้ย
หกร้อยเว้ยเด้อ
ซื้อเงินมาตั้งสามพันที่จ่ายแค่หกร้อย
หกร้อยไหนวะ
หกร้อยไม่ควรเลยดิ
โอ้ คนคนไม่ได้ยินหรอกหกร้อย
เก้าถึงสิบหกอยู่ตรงกลางครับพี่น้องครับผม มีกลางครับกินกลางตลอดตัวครับผม สามแถวนี่สามแถวครับเซนดุล เราก็จะมาดูความหนาวนะครับพี่น้องหลังจากที่พวกท่านลงน้ำจะอยู่ได้ขนาดไหนกันเชียว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกชื่อจับ
<laughs>
สายัน
สายัน
โอ้ยี่สิบสามชาติของแท้ครับ
เรามาดูซิว่าจะมี
ยี่สิบสามมุมมันเลยเว้ย
เซียนใดที่เป็น เอ่อ ชื่อที่เสน่ห์เสน่ห์ครับดูกันนะครับ
วุดวุด
เอกลักษณ์ของเซียนจะแตกต่างกันไป สิบห้าครับ สิบห้าครับมันหมานครับเบอร์สิบห้านั่นคือเสียเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
สามแถวครับ น้อมครับ
เสียนเสียนเสียนโคราชเสียนโคราช ชื่ออะไรจำไม่ได้ครับพี่น้องเลย
สามเพ ตาเท่ากินตายแล้วอันนี้สอง
เส้นกรครับเบอร์อะไรครับทุนหัวจ๋าเส้นกรอน
เอฟครับ
คนแก่หูฟังหูไม่ค่อยดีครับพี่น้อง
พวกอยู่ตรงกลาง
ขนาดแหกปากยังไม่ได้ยินเลยถามนะ
โอ้โห
เอาสักหน่อยได้สักหน่อยดิ เอาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
ไหนไหนแฟน
เส้นกรอนทุนหัวจ๋า
เบอร์สิบเอ็ดครับ
เบอร์สิบเอ็ดว้าว
เสือสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดโอ้เสือสิบเอ็ดตัวครับผม เบอร์หนึ่งเบอร์อะไรครับ
สิบสองครับ
สิบสองครับมันหมานครับท่านครับ
โหลด้วยครับผม
ครับผมหนึ่งโหลหนึ่งโหล
โเหลียงแถวเลยเรา
พ่อเฒ่าเบอร์อะไรครับพ่อเฒ่า
เบอร์สิบ
หกเบอร์สิบหกครับ
เปลี่ยนกันตลอดก็ได้
ไม่ไหนน่ะ
หลวงพ่อโรจน์อ่ะ หลวงพ่อโรจน์จับฉลากด้วยอ่ะท่านไม่อยู่วัดท่านบอกว่าเผาเรียบร้อยแล้ววัด
ถ้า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 เกินแล้ว จะให้ลงเลยเนี่ย
เออ มีชื่อจริงๆเดี๋ยว
หนาวขนาดนี้ หวานกันดูสิว่าหลวงพ่อโรจน์ครับทุนหัวจ๋าเบอร์อะไรครับเบอร์สองนะฮะ ลิปโพวิตันดี ดูนะฮะดาวเด่นดาวเด่นครับมาดเขาดูเสื้อครับโคตรวัยรุ่นเลย
จะอยู่ฟังฟังก็ไม่ได้อยู่ผมอยู่แถวเนี่ย เนี่ยอยู่เนี่ย
ช่างปองแปงเบอร์อะไรทุนหัวจ๋า
เบอร์สิบเก้าครับ
เบอร์สิบเก้าครับผม
ผมดูไปแล้วผมกับเขาโทรมาผมเลยลืม
โอ้ไต้หลุมเนาะ ผมวันไปทางไหนเดียว
น้องอานน้องอานเบอร์อะไรครับ
ไม่ได้กัดเขียว
เบอร์สามครับพี่น้อง
ดีมากเลยค่ะ
เบอร์สาม
โชคดีเด้อผู้จับฉลาก
อะไรอูบอกอะไรกูโชคดี
เบอร์หนึ่งอยู่นี่
อูบอกโชคดีเด้อเนี่ย
มึงไม่เอามาเปลี่ยนเขาเลยเบอร์หนึ่งไหน
เบอร์หนึ่งนะฮะฝั่งด้านนู้นครับพี่น้องหนึ่ง ถึงแปดครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวนะจุดหก อ้าวพอแปดเสร็จก็มาเก้าฮะเก้ามานะฮะแล้วก็มาถึงสิบหกแถวกลางครับผม แถวกลางเดี๋ยวดูอีกหน่อย สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดสิบเจ็ด ไปถึงยี่สิบสามฝั่งนี้ทั้งหมดจะมีสามแถวครับพี่น้อง เราก็เราจะมาดูตัวนักกีฬานะครับสิบสามเซียน จะเซียนหวานขนาดไหนครับพี่น้องโอ้มียูทูบเบอร์ด้วยครับผม ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์หนึ่งท่านครับพี่น้องครับ
บ่แพ้หรอกวะ
อู้อู้จ่ายแล้ว
มันมานมันมานกันนะครับผม
พ่อก็ฉันให้แกแค่สองคนพ่อก็โอนมา
หามุมทิ่มแทงพี่น้องมุมนี้ด้านทิศอุดอุดตายด้านทิศตะวันออกครับผม ไม่รู้เฉียงไหนก็ไม่รู้ครับผม <laughs> เฉียงไปก็เฉียงมาครับผม อืม ทิศตะวันออกพระอาทิตย์ฝั่งนี้ เราจะหาสู่มุมทิ่มแทงที่ดีที่สุดให้เส้นแหตกใจ <laughs> ระวังตัวให้ดีๆนะเส้นแหนะ เราเตรียมตัวจอบท่านเลยนะครับพี่น้อง ถอยหลังถอยหลังครับผมโฟกัสไปเซียนอยู่ครับผมโอ้อุ้ยเว้ย แหม ขนาดก้มแล้วนะเนี่ย บักขามเทศบักขามเทศ ปัทุสลายน้องแลนเดอร์เลยเดี๋ยวเด้อระวังตัวให้ดีๆ <laughs> บักขามเทศ อย่าตัดแต่ถึงโคนเลยพี่น้องเลยนั่นปืด <laughs> เดี๋ยวระวังตัว เอาเสียนในบ้านฟังนะฮะ ฟังครับผมฟังลาวฟังไทย <laughs> แซวไป โอ้ เตรียมตัวให้พร้อมครับเก้าอี้มานั่งเรียบร้อยให้กำลังใจสามีที่เป็นเซียนแห่ที่ว่านแห่หนาวๆขนาดนี้อากาศเย็นๆขนาดนี้ โอ้ ยังสงสัยและอากาศเย็นขนาดนี้ครับพี่น้อง เขาว่านกันแบบ มองหมานมองหมานมองหมาน ปึ๊บซูมให้ดูตัวนักกีฬาสักหน่อยครับผม เออ อืม ฝั่งด้านที่ผมยืนอยู่นะก็คือต้นลมครับพี่น้อง ตัวนักกีฬาตัวนักกีฬา ดูฝั่งนะฝั่งนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนั่นเซียนวุฒินะครับ เดินทางมาจากโนนไทยอำเภอโนนไทยนะครับ นั่นก็คงจะเป็นฝั่งอีกเช่นกันนะสองฝั่งแล้ว น่าก็จะประมาณฝั่งครับพี่น้องครับ ฝั่งไทยนะครับพี่น้องไม่ใช่ฝั่งลาว นู้หลวงพ่อโลดครับผม ท่านเผาวัดทิ้งเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ไม่เป็นเจ้าวาดแล้ว <laughs> ก็ไป หัวเราะสั่นสั่นสั่น โอ้ฝั่งเยอะเหมือนกันครับพี่น้องนี่ก็ฝั่งนี่ โอ้ เอาเสียนชนไม่หวานนะครับเสียนชน เต็มนะครับ คณะกรรมการไม่หวานครับผม ครับเสียนชนท่านก็เดินทางมาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับผม คือจะไม่หนาวแล้วเนาะเซียนนี่เนาะ
บอครับบ่หนาวครับ
นั่นเอง
รุ่นนี้ผมไม่หนาวครับ หนาวไม่เป็น
ตัวนิดเดียวนั่นน่ะคือจะไม่หนาวนะครับผมดูเด้อตัวเด้อเอาซูมซูมกล้องเลยพี่น้องเลย
ครับ
เอาคักๆเอา center เลยพี่น้องเลย นักมันเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกโลแม่ไขมันน้อยๆเนาะ
ไขมันน้อยๆครับ
<laughs> อยู่บ้านไหนครับเซียน
อยู่บ้านโคยงพวยจตุรัสครับละหารครับ
โคกแพงพวยอ๋อครับผมละหารจตุรัสครับ ขอให้มันมานะครับ เซียน โคกแพงพวยบ้านโคกแพงพวยนะก็เป็น ตำบลหมู่บ้านของจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับผม สามแถวนะฮะสามแถวครับสามแถว ไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวให้ก็ดู ความสวยความงาม นิดนึงครับพี่น้อง ในการจัดแปรก็จะสวยขนาดไหนส่งประกวดได้หรือเปล่าครับผม ไม่นิ่ง จะเป็นฝั่งบวกแพรเนี่ยฝั่งด้านนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับภาพคมชัดมากครับผม โอ้เสื้อเขียวใส่รองเท้าบูทสีแดงๆด้วยเอ้ยถุงเท้าถุงเท้า พร้อมยังเลย <laughs> พร้อมยังถามทำไมพร้อมยังพี่น้องเลย เสื้อสีชมพูนะฮะนั่นคือเสียเปิ้ลเปิ้ลนะครับ เปิ้ลกลันพริกแกงขั้นเทพด้วย โอ้มีว่าวเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> อุ้ยว่าวพี่น้องเลย แม่มีทั้งนักกีฬาเซียนแห่นักกีฬาวิ่งว่าวครับผม บ่อนี้เป็นปลาอะไรนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย ยี่สิบสามเซียนนะฮะ ดูสิ พวกท่านจะเซียนหวานขนาดไหนครับพี่น้อง กำลังจัดแต่งกำลังจัดแต่งอยู่นะครับ ซูมไปนะครับเบอร์แปดเบอร์แปดเซียนปังแปง บ้าน หนองว่านะครับ จังหวัดชัยภูมิเช่นกันครับผม เส้นกรเส้นกรเสื้อเขียวเสื้อเขียว บ้านค่ายบ้านค่ายชัยภูมิ เสื้อสีส้มเบอร์หนึ่งภาคอีสาน ท่านนี้แหละครับโอ้โหกระโดดหวานนี่ท่าสวยมากครับผมคุณไม่ให้แต่ใจเริบ <laughs> โชว์ตัวนะฮะโชว์ตัวนะครับนะครับเสื้อสีน้ำเงินเดินมานะนั่นคือช่างโอกอาก บ้านหนองกระเทืองครับ ผู้จัดบ่อนี้ครับ บ่อหารเขาก็หน้าที่ของเขาคือหาบ่อปลา มาให้เซียนแหหวานกัน เราก็จะเอาดูบรรยากาศนี้ได้พี่น้องเลย <laughs> ดูอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บดูก่อนนี่ครับนี่ บรรยากาศนะอย่าไปสนใจเซียนแหมากครับพี่น้อง มาดูว่าอะไรลูกจับเป็นไงเป็นไงลูกตึงมาอู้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 ตึงอู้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 ชักเบ้าพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้โอ้นั่นแหละ จับไว้จับไว้จับไว้ เออเออ แม่หลงปล่อยของเขาแล้วนี่ว้าว ปึ๊บสวยมาก <laughs> สุดยอดนั่นคือเซียนจิ๋วเดโช วันนี้ไม่หวานแล้วลูก ไม่หวาน มาหลังจากที่ฝอยกับเด็กเรียบร้อยครับพี่น้อง มาทิ่มแทงเซียนแห่ต่อครับผม ลงน้ำลงน้ำ เบอร์หนึ่งภาคอีสานลงน้ำหนาวหรือเปล่า หนาวไหมหนาวไหมเบอร์หนึ่ง ไม่หนาวโอ้เก่งแท้วะ <laughs> ลงน้ำคนแรกเลยครับพี่น้องเอ้ย น้ำหนักก็จะประมาณ สูสีกับเซียนโคกแพงพวยนะครับพี่น้องดูจากเบอร์หนึ่งภาคอีสานดูไซส์แต่ผมซูมไซส์ดูเนี่ยดูเสื้อสีส้มนะส้มก่อนครับพี่น้องนู่นครับผม กับไซส์นี้ครับไซส์นี้นี่กับเซียนโคกแพงพวย เสื้อสีดำชุดดำ รู้สึกจะเริ่มมีความพร้อมแล้วครับพี่น้องยี่สิบสามเซียนนะครับดูซิว่าเขาจะต้าน ความหนาวในน้ำได้ขนาดไหนและปลาตัวเล็กตัวใหญ่ผมก็ขออนุญาตปิดกล้องพบกับผมไปช่วงทิ่มแทงนะพี่น้อง